เจฟ ซาเตอร์ดีดพิณโชว์ในรายการจีน Call Me By Fire ซีซั่น 3 หลังปล่อยซิงเกิลออกมาอย่างต่อเนื่อง รวม 7 เพลงกับ Wafer Record Wafer Record ค่ายเพลงคุณภาพภายใต้การดูแลของ Warner Music ประเทศไทย Warner Music Thailand ที่ให้ศิลปินสร้างสรรค์ผลงานและโชว์ของที่มีอยู่ในตัวได้เต็มที่ เจฟ ซาเตอร์ เจฟ ซาเตอร์ ได้รับการยอมรับว่าเป็นศิลปินดาวรุ่งพุ่งแรงอีกคนของวงการที่ความสามารถครบเครื่อง ทั้งในฐานะศิลปินนักแต่งเพลง นอกจากความสามารถด้านงานเพลงแล้ว เจฟ ซาเตอร์ ยังมีความสามารถทางการแสดงไม่น้อยที่เราเคยได้รับชมผ่านตากันมาบ้างแล้ว และกำลังจะมีผลงานร่วมโปรเจกต์ภาพยนตร์กับทาง GDA อีกด้วย และด้วยความสามารถครบครันเจฟ ซาเตอร์จึงได้รับความสนใจจากสื่อ และแบรนด์ต่างๆ มากมายรวมถึงแฟนเพลงทั้งในบ้านเรา และในต่างแดนล่าสุดเจฟ ซาเตอร์ได้รับเชิญในฐานะศิลปินไทย ไปร่วมแข่งขันในรายการเรียลิตี้ชื่อดัง Call Me By Fire Season 3 ซึ่งเป็นรายการที่มีชื่อเสียงระดับต้นๆของประเทศจีน ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้เป็นโอกาสสำคัญสำหรับผมที่จะแสดงความสามารถให้กับผู้ชมในวงกว้างมากขึ้น เจฟ ซาเตอร์พูดถึงโอกาสที่ได้รับ และการที่ได้ร่วมงานกับผู้เข้าร่วมรายการคนอื่นๆ ผมรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เจอกับผู้ร่วมรายการคนอื่นๆ ได้ทำโชว์เจ๋งๆออกมา และเชื่อว่าพวกเราจะได้เรียนรู้อะไรมากมายจากกันและกัน สำหรับ Call Me By Fire Season 3 เป็นรายการวาไรตี้โชว์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศจีน โดยซีซั่นนี้จะมีผู้เข้าแข่งขันรวม 32 คนที่มีความสามารถที่หลากหลายทั้งนักร้อง นักแสดง นักเต้นจากทั้งในและนอกประเทศจีนแล้วนำมาแบ่งเป็นทีมเพื่อสร้างสรรค์โชว์ขึ้นใหม่ ในแต่ละสัปดาห์ และตัดสินโดยการโหวตจากผู้ชมสดในห้องส่งทีมที่ได้คะแนนมากก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ซึ่งเจฟ ซาเตอร์เป็นศิลปินไทยเพียงคนเดียวในรายการ และยังแสดงความสามารถออกมาได้อย่างโดดเด่นเป็นที่น่าประทับใจต่อผู้ชมอีกด้วย ซึ่งตอนนี้หนุ่มเจฟอยู่ร่วมทีมเดียวกันกับศิลปินหนุ่มชื่อดังในประเทศจีนอีก2คนอย่างปอหยวน และมาปอเชียน และการปรากฏตัวทุกครั้งของเขาก็ทำให้แฟนๆประทับใจในโชว์ที่โดดเด่นอยู่เสมอที่เขาไม่เพียงแค่ไปร่วมร้องเพลงเท่านั้น แต่ทุกๆโมเมนต์ที่เกิดขึ้นในรายการนี้ยังทำให้เหล่าคุณวันเสาร์ชื่อแฟนคลับของเจฟรู้สึกประทับใจในตัวของเขามากขึ้นไปอีก เราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักๆของหนุ่มเจฟกับสมาชิกคนอื่นๆในรายการทั้งการทักทาย พร้อมแนะนำตัวเองด้วยภาษาจีนว่าเขาชื่อลัวเจียฟู ตลอดจนการพูดคุยเรื่องราว และทำโชว์ต่างๆ ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นเหล่าศิลปินชาวจีนพยายามที่จะสื่อสารกับเจฟด้วย ซึ่งถือได้ว่ารายการนี้ไม่ได้เป็นแค่เพียงโชว์ที่แสดงทักษะทางดนตรีของแต่ละคนเท่านั้น แต่มันเป็นข้อพิสูจน์ว่าโลกดนตรีไม่เคยมีกำแพงภาษา และรายการนี้ก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ๆ ที่ทำให้เราได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างคนที่ชื่นชอบอะไรเหมือนกันจากหลากหลายประเทศทั่วโลกและพว.
ก็เขาก็อาจสร้างผลงานดีๆร่วมกันได้ในอนาคตด้วย ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของรายการนี้เป็นโอกาสสำคัญสำหรับผมที่จะแสดงความสามารถให้กับผู้ชมในวงกว้างมากขึ้น ผมรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เจอกับผู้ร่วมรายการคนอื่นๆได้ทำโชว์เจ๋งๆออกมาและเชื่อว่าพวกเราจะได้เรียนรู้อะไรมากมายจากกันและกัน ไม่เพียงเท่านั้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี้การแสดงของเจฟได้สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับผู้ชมและเหล่าคุณวันเสาร์ด้วยการแสดงเพลงลืมไปแล้วว่าลืมยังไงเฟดในภาษาจีนซึ่งช่วงแรกเขาร้องเพลงนี้เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษก่อนจะเปลี่ยนเป็นภาษาจีนช่วงครึ่งหลังแถมยังโซโล่เล่นพิณไทยในโชว์อีกด้วย เรียกได้ว่าไม่มีครั้งใดที่การปรากฏตัวของเขาในรายการจะไม่น่าประทับใจเพราะนอกจากเขาจะมาด้วยลุคสูทวาเลนติโนสีชมพูสุดโดดเด่นแล้วแฟนๆเองก็คงไม่คาดคิดว่าจะได้ฟังเพลงนี้แบบภาษาจีนที่พิเศษไปมากกว่านั้นก็คือเพลงถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบใหม่ที่ผสมผสานกับเสียงพิณอันเป็นเอกลักษณ์จนเราเองก็เชื่อว่าใครได้ฟังเพลงนี้แล้วน่าจะอยากฟังเวอร์ชั่นแบบจีนเต็มๆอย่างแน่นอน